หวานมากใช่ไหมแคนาดาที่ผ่านมาก็ มีคู่หมั้นกลับมา <laughs> ค่ะก็ไม่ก็เป็นการไปเที่ยวไปเที่ยวเฉยๆเราก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเลยจุดที่เราคาดหวังหมายถึงในชีวิตอะโตแล้วมากๆแล้วก็เลยรู้สึกแค่ว่าเออมีมีคนรักที่ดี happy ดีใช้ชีวิตดีทำงานอะไรอย่างเงี้ยแค่แค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็ อ่ะ ไม่ได้คุยกันคุยกันแค่ว่าเป็นอีกปีสองปีข้างหน้าก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือเป็นทริปที่พิเศษอะไรเราก็คือไปเที่ยวเฉยๆนั่นแหละค่ะ แผนเที่ยวก็แบบเยอะๆไม่เคยไปก็ไปก็ให้ให้คุณแม็กเป็นคนจัดวางทริปค่ะแล้วเราก็เป็นผู้โดยสารให้เขาขับรถเที่ยวอะไรกันก็ไปกับคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยใช่ก็พยายามจะเก็บมาทุกคนแบบไม่เห็นห่างห่างหายหายหน้าหายตานะคะก็จากละครก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยเป็นถ่ายพยายามถ่ายรูปอัปเดตให้ดูแล้วก็เออเรามีความสุขเราไปเจอที่ที่สวยงามก็เลยแบบเอามาฝากแฟนๆด้วยใช่